มีเรื่องที่พูดค้างเอาไว้ เรื่องวิปัสสนา การเจริญ จิตตภาวนาในส่วนของปัญญา วิปัสสนาก็คือ เอาจิต หรือว่าผู้รู้เนี่ย ไปดู กายกับใจของเรา กายกับใจของเราแยกไปก็คือขันธ์ห้า แต่ว่าขันธ์ห้าเนี่ยพอ เป็นในส่วนของการปฏิบัติ เขาแบ่งเป็นกาย เวทนาจิตธรรม สติปัฏฐานสี่ เอาสติเป็นประธาน ปัฏฐาน หลวงปู่เทศท่านบอกว่า ปัฏฐานก็แปลง่ายๆเลย แปลว่าประธาน สติคือผู้รู้ผู้ดู ดูไปที่กาย ร่างกาย อันที่สองดูไปที่เวทนาความรู้สึก อันที่สามดูไปที่จิต เบื้องต้นก็ดูความคิดนะ อันที่สี่สติไปรู้ธรรม ทั้งสี่ฐานเนี่ย แยกกัน ที่ว่าแยกกันเพราะมันไม่เหมือนกัน ในกายในใจของเราเนี่ยมีสิ่งให้ดูอยู่สี่อย่าง อันแรกฐานกาย ฐานกายเนี่ยต้องบอกก่อนว่าไอ้คำว่ากายกับเวทนาเนี่ย บางครั้งมันก็ปนกันไป คือถ้าเราไม่มีความรู้สึก มันก็เหมือนว่ากายไม่มีเหมือนกัน คำว่ากายเนี่ยมันเกิดจากเวทนาที่มันประกอบขึ้นเป็นมโนภาพว่าร่างกาย อันนี้ยกไว้ก่อนก็ได้ ที่พูดมาหลายตอนเนี่ย10 ตอนแล้วมั้ง ก็รู้สึกว่ายังไม่ครบ ที่ไม่ครบเนี่ยก็คือ เรื่องการลงมือทำการลงมือทำก็ต้องยกตัวอย่าง ให้มองเห็นว่า เราจะปฏิบัติอย่างไร เอาว่าทำในชีวิตประจำวันดีกว่า การปฏิบัติธรรมเนี่ยบางทีเราไม่มีเวลาทำหรอก บางคนไปเข้าคอร์สปฏิบัติธรรม7 วัน 10 วัน หรือบางครั้งก็เป็นหลายเดือนถ้าหลายเดือนได้ก็ดี แต่เมื่อไหร่ที่เรารวมเอาการปฏิบัติ สติปัฏฐานสี่เนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ นั่นแหละคือแนวทางที่ถูกต้องเพราะว่าเราสามารถปฏิบัติได้ตลอดเวลา ปฏิบัติได้ตลอดเวลา มีเวลาเราก็ ไปหาที่เงียบสงบ ที่ไม่มีการงานทำ เป็นครั้งเป็นคราวได้ แต่ถ้าไม่มีเวลา แล้วเราไม่ทำเลยเนี่ยการปฏิบัติมันก็ ขาด <coughs> ช่วงไปไม่ต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นการปฏิบัติในชีวิตประจำวันเนี่ยสำคัญกว่า ถ้าใครทำได้เนี่ยมันก็ สามารถ มีความเจริญก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรม ไปได้เรื่อยๆไม่เสียเวลารอ อันแรกคือเรื่องของกาย ฐานกายเนี่ยก็เอาเป็นเรื่องของอริยบทต่างๆก็ได้ กายเนี่ยมันต้องลืมตาทำ เอาว่าเป็นกายที่เราเข้าใจนั่นแหละร่างกายของเรา สติปัฏฐานสี่ฐานกาย เริ่มจากตื่นนอนตอนเช้าเนี่ยเรารู้สึกตัวว่าเราตื่นขึ้นมาเนี่ย เอาสติไปรู้ที่ร่างกาย เราลืมตาเห็นว่าร่างกายกำลังนอนอยู่ การเห็นกายเนี่ยก็ให้เห็นเหมือนกับว่ามัน ไม่ใช่กายของเราเหมือนเป็นหุ่นยนต์ตัวหนึ่งก็ได้การที่จะเห็นร่างกายของเราเนี่ยมันเหมือนไม่ใช่เราเนี่ย มันก็ต้องฝึกเหมือนกันเห็นด้วยความเป็นกลาง เห็นร่างกายมันนอนอยู่ ลุกขึ้นมาก็เห็นร่างกายมันค่อยๆลุกขึ้นมาเนี่ย ลุกขึ้นมานั่ง แล้วมันก็ยืนขึ้น เห็นว่ามันนั่ง แล้วมันก็ยืนขึ้นมันก็เดินไป ร่างกายมันเดินไปเดินไป รู้ว่ามันเดินแบบ ครูบาอาจารย์ใช้คำว่ารู้แบบไม่ตั้งใจรู้ ถ้าตั้งใจรู้เนี่ยจิตมันไปรวมกับกาย ผู้รู้มันไม่แยกออกมา ต้องลองทำ กายร่างกายมันก็เดินไปเดินไปเดิน ก็รู้ว่ามันกำลังเดินไป ไปเข้าห้องน้ำจับมือจับแปรงสีฟันจับขันน้ำ แปรงฟัน มือ เปิดก๊อก <laughs> เอามือ บักน้ำล้างหน้า ขับถ่ายฉี่อะไรก็ว่าไปกลับมา ต้มน้ำ ร่างกายหยิบ มือไปหยิบแก้วกาแฟ หยิบซองกาแฟ ฉีกใส่ เอาน้ำร้อนมาใส่เอา ช้อนคน เห็นมือที่มันหยิบแก้วกาแฟ ยกขึ้น ใส่ปาก จะไปบิณฑบาตก็หยิบผ้ามา เห็นกายมันกำลังห่มผ้าจับผ้าหยิบผ้า สะพายบาตรเดิน ก็เห็นร่างกายที่มันเดินไปเดินไปเดินไป รับบิณฑบาตก็รู้ กลับมานั่งฉัน หน้าท่าที่มันนั่งฉันเราก็รู้ว่ามันกำลังนั่ง แขน ที่มันตักข้าวในจาน ใส่ปากยกขึ้นรู้ ถ้าเป็นพวก สติปัฏฐานสี่สายตรงนะ ว่าสายยุบหนอพองหนอเนี่ยเขาก็บริกรรมไปด้วย ยกหนอยกหนอเดินหนอย่างหนอเหยียบหนออะไร ในคำว่าหนอเนี่ยมันเป็นตัวกำกับว่าจิตมันอยู่กับอริยบทต่างๆ ฉันข้าวเสร็จสวดมนต์เข้าไปในโบสถ์เวลากราบพระเนี่ย เห็นร่างกายมันกำลังกราบมือถูกพื้นยกขึ้น สวดมนต์ทำวัดเสร็จเดินออกจากโบสถ์ก็รู้ว่ากำลังเดินออกไป จับไม้กวาดมากวาดวัดกวาดไปกวาดมาเห็นร่างกาย ด้วยความเป็นกลาง มองไปเรื่อยๆจะเห็นว่าเหมือนไม่ใช่เราหรอกก็เป็นอะไรร่างกายมัน ทำงานของมันไป จะถู กุฏิจะกวาดอะไรเนี่ยก็ให้เห็นว่าร่างกายมันกำลังทำงานไปอย่างนั้น อันนี้มันฐานกายนะ ฐานกายก็คือ มองเห็นร่างกายเนี่ยเป็นถือว่าเป็นสติแบบหยาบๆเลยนะต้องใช้คำว่า เป็นสติ ที่มัน เป็นมโนภาพของกาย ร่างกายของเราเนี่ยเป็นมโนภาพอย่างหนึ่ง ทำไมถึงเป็นมโนภาพ ลอง นั่งสมาธิเนี่ย นั่งแล้วหลับตาลง หลับตาลงเราไม่เห็นร่างกายของเราไอ้ที่ว่ากำลังเดินกำลังนั่งกำลังกินกำลังห่มผ้าเนี่ย เรารู้ว่ามันกำลังมีอิริยาบถต่างๆเพราะ เรามีตา ตามันเห็น สติมันอยู่ที่ตามันเห็นว่ากำลังเคลื่อนไหวต่างๆ แต่พอเรานั่งสมาธิหลับตาลงเนี่ย ไอ้ร่างกายของเรามันหายไปนะ <laughs> มันเหมือนมายาภาพ เหมือนมายากลอย่างหนึ่ง ตัวเราไปไหน ถ้าเราหลับตา เราจะกำหนดฐานกายอย่างไร เมื่อกายมันไม่มี อันเนี้ยคือจุดเชื่อมต่อระหว่างฐานกายกับฐานเวทนา เมื่อมโนภาพของกายไม่มีเนี่ย เราต้องใช้ความรู้สึกหรือฐานเวทนาเข้ามาร่วมนะ กายฐานกายกับฐานเวทนาแยกกันไม่ออก หลับตานั่งไปร่างกายไม่มี ก็ใช้ความรู้สึก บางครั้งก็ใช้คำว่ารู้สึกตัวทั่วพร้อม มองไปที่มือ มือก็ไม่มีเพราะเราหลับตาอยู่ แต่มันก็รู้สึกถึงการกระทบกันของมือซ้ายและมือขวา รู้สึก การรู้สึกเอาใจไปที่มือก็รู้สึกว่ามีมืออยู่ เราลองยกมือขึ้นมา ขณะหลับตาเราไม่เห็นแขนที่มันยกขึ้นมา แต่เรารู้สึกถึงความหนัก ความหนักที่มันอยู่ที่แขนเรา กายกำลังขยับ รู้สึกได้ถึงว่า มีกายอยู่ด้วยความรู้สึกที่แขน ถ้าไม่ขยับเรานั่งอยู่เฉยๆเนี่ย ลมมันพัดมาโดนแขนก็รู้สึกว่ามี แขน แต่คำว่าแขนไม่มี แขนเป็นความคิด ปัญหาของการดูกายก็คืออย่างนี้ มันมารวมกับเวทนาอีกทีหนึ่ง ครูบาอาจารย์ท่านก็เลยให้ใช้ลมหายใจ กายสังขาร กายที่เป็นลม ลมก็คือกาย บางครั้งเราฟังธรรมะ ครูบาอาจารย์จะบอกว่า กายของเราก็คือลม พอเรารู้สึกเฉพาะลม หายใจเข้า ท้องมันพองขึ้นมา ลมมันเข้าไปในปอดรู้สึกว่าหน้าอกมันขยับ ขึ้นมา กายอยู่ตรงไหนอ่ะ ถ้าเราหลับตาไม่มีร่างกาย แต่ว่ารู้สึกที่ท้อง ที่หน้าอกมัน พองขึ้นมา พองหนอนะ หายใจออกรู้สึกว่าท้องมันขยับอีก หน้าอกมันขยับ รู้สึกที่จมูก ลมหายใจมันออกไป รู้สึกถึงความเบาสบาย เนี่ยกายและสังขาร กายที่เป็นลม แต่ไอ้ร่างกายที่ว่ากายเป็นอิริยาบถ ที่เกิดจากตาที่มองไม่มีอ่ะ มันเป็นความรู้สึกและไอ้ตัวเราตอนเนี้ย เขารู้สึกไปเรื่อยๆนะไอ้ฐานกายตัวนี้ก็รู้สึกรู้ลมไปเรื่อยๆนั่นแหละ รู้ลมไปเรื่อยๆ ถ้ามันไม่คิดอะไรเดี๋ยวมันก็สงบได้ความสงบไป ที่มันรู้สึกเจ็บที่ขาเนี่ยเวทนามันชัดก็รู้ที่เวทนา จิตมันคิดอยู่แล้วมันคิดอะไรก็คิดคิดไป คิดแล้วก็รู้ใหม่กลับมาที่ลมใหม่ การทำสติปัฏฐานสี่เนี่ยไม่ว่าจะฐานไหน ถ้าเราตั้งใจดูฐานใดฐานหนึ่งฐานอื่นมันจะปรากฏขึ้นเอง กายเวทนาจิตเนี่ยมันจะเกิดสับไปสับมาอยู่อย่างนี้ อิริยาบถหรือว่าร่างกาย ความรู้สึก ความคิดเนี่ยมันเกิดสับไปสับมาสับไปสับมาต่อเนื่องไป ถ้าเห็นความคิดมันก็เห็นเวทนา เห็นเวทนาก็เห็นกาย เห็นกายชัดมันก็แยกเวทนาออก แยกเวทนาชัดแยกเวทนาให้ชัดมันก็เห็นความคิดชัดเจน ครูบาอาจารย์ท่านจึงว่า เก่งฐานไหนก็เอาฐานนั้น ใครดูจิตดูความคิดเห็นบ่อยๆเข้ามันก็ อาศัยดูความคิดบ่อยๆเข้า อาจารย์เนี่ยใช้ดูความคิดเป็นหลัก เห็นความคิดมันก็จะเห็นเวทนาเพราะมันต่างกัน เหมือนเราเห็น สีดำกับสีขาวอย่างนี้ถ้าเราเห็นสีขาวเราก็จะ รู้ว่าอีกสิ่งหนึ่งคือสีดำเพราะมันต่างกัน มันต่างกัน นะฮะ มันเปรียบเทียบกันได้ว่ามันไม่เหมือนกันถ้าเห็นสิ่งหนึ่งก็เห็นอีกสิ่งหนึ่ง สับไปสับมาอย่างนี้แต่อันนี้วันนี้พูดถึงเรื่องฐานกายก็เอาไปใช้แล้วกันพระเราเนี่ย กวาดใบไม้แล้วก็เห็นกายเหมือนเป็นหุ่นยนต์มันกำลังขยับไปขยับมา เดินบาทก็ชัดเจน เดินไปเดินไปเนี่ย เห็นร่างกายกำลังเดินไปไปเหยียบหนามเขารู้สึกเจ็บโอ้ยนี่เวทนามันชัดเลย นะฮะ กำลังจะข้ามถนนก็ต้องคิดก่อนนะ รถมันอยู่ตรงไหนมีสติดูด้วย เนี่ยคือ สติปัฏฐานสี่วันนี้พูด ฐานกายแต่ว่าการพูดฐานกายเนี่ยมันก็ต้องรวมไปอย่างที่ฟังมาเนี่ยแหละ เอาเรื่องอิริยาบถไปก่อนวันนี้ เอาเท่านี้เดี๋ยวสวดมนต์